ในโลกธุรกิจที่การแข่งขันสูง การบริหารจัดการ fleet อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงช่วยลดต้นทุน แต่ยังสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ให้กับองค์กร HANGCHA FIMS Fleet Management คือโซลูชันที่ช่วยให้คุณควบคุม และตรวจสอบการทำงานของรถยกทั้งหมดได้อย่างแม่นยำและเรียลไทม์ ระบบสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านเว็บแอปพลิเคชันและโมบายแอปพลิเคชัน พร้อมระบบการ์ดล็อกอินที่เชื่อมโยงกับผู้ขับขี่ ช่วยให้ติดตามการใช้งานได้อย่างโปร่งใส ตรวจสอบย้อนหลังได้ง่ายและชัดเจน เริ่มจากแดชบอร์ดที่เห็นภาพรวมของ fleet รถทั้งหมดไว้ในหน้าจอเดียว จะเห็นได้ทันทีว่ามีรถทั้งหมดกี่คัน คันไหนกำลังทำงาน คันไหนหยุดอยู่พร้อมตำแหน่งของรถ รวมถึงกราฟแนวโน้มด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย อีกทั้งการจัดอันดับท็อป สิบ รถและพนักงาน ใช้ปรับปรุงการบริหารจัดการได้ตรงจุด และหากต้องการดูละเอียดลงไปในแต่ละคัน ระบบ Real Time Monitoring จะแสดงสถานะการทำงานแบบ Real Time ทั้งตำแหน่งบนแผนที่ ระดับแบตเตอรี่ ชั่วโมงการใช้งาน รวมถึงรายละเอียดผู้ขับขี่ทำให้มองเห็นภาพรวม และเจาะลึกได้ครบถ้วนในที่เดียว ระบบยังช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยได้อย่างรอบด้าน โดยสามารถตรวจจับเหตุการณ์ผิดปกติ เช่น ขับเร็วเกินกำหนด การเกิดแรงกระแทก หรือการชน พร้อมส่งการแจ้งเตือนอัตโนมัติทันที นอกจากความปลอดภัยแล้ว ระบบยังวัดประสิทธิภาพของรถและผู้ขับขี่ได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำงานจริง ประสิทธิผลการใช้งาน รวมถึงการเปรียบเทียบสถิติการใช้งาน เพื่อนำข้อมูลไปปรับแผนและลดต้นทุน ระบบไม่ได้วัดแค่ประสิทธิภาพ แต่ยังเจาะลึกพฤติกรรมการขับผ่าน Truck and Driving Statistics เช่น ความเร็วเฉลี่ย การหยุดออกตัวถี่ หรือการขับที่เสี่ยงและสิ้นเปลือง ข้อมูลเหล่านี้ช่วยปรับแผนฝึกอบรม เสริมมาตรการความปลอดภัย และเลือกใช้รถได้เหมาะสมยิ่งขึ้น อีกหนึ่งหัวใจสำคัญคือ แบตเตอรี่และการใช้พลังงาน ระบบตรวจสอบแบบเรียลไทม์ทั้งระดับแบตเตอรี่ อุณหภูมิรอบการชาร์จ และสุขภาพแบตเตอรี่ ลดความเสี่ยงหยุดงานกระทันหัน ระบบจัดทำรายงานอัตโนมัติทั้งรายสัปดาห์และรายเดือน ครอบคลุมด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัย พลังงาน และการบำรุงรักษา ช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจได้ครบถ้วนโดยไม่ต้องสรุปเอง พร้อมรองรับการส่งออกเป็นไฟล์ Excel เพื่อการวิเคราะห์ต่อยอด นอกจากประสิทธิภาพแล้ว ระบบ Operation ยังช่วยให้มองเห็นภาพรวม ทั้งการจัดการรถ การซ่อมบำรุง และข้อมูลพนักงานขับรถ เพื่อให้ทุกส่วนทำงานสอดประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเชื่อมต่อสู่การดูแลด้านความปลอดภัยครบวงจร HANGCHA FIMS Fleet Management ช่วยให้คุณมองเห็น ควบคุม และพัฒนาการจัดการ fleet รถฟอร์คลิฟต์ได้อย่างครบวงจร ทางด้านความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และต้นทุนพลังงาน เพื่อเสริมความมั่นใจ ลดความเสี่ยง และยกระดับประสิทธิภาพสูงสุดให้ธุรกิจของคุณอย่างมืออาชีพ